กลายเป็นข้าศึกกันได้เช่นชายหนุ่มหญิงสาวที่รักกันมากๆกลายเป็นข้าศึกกันก็ยังได้แต่อรรถธรรมนี้ไม่เป็นขอให้นำมาระลึกเถอะพุทโธธัมโมสังโฆไม่เคยเป็นข้าศึกต่อผู้ใดนำพุทโธธัมโมสังโฆซึ่งเป็นธรรมอันเลิศนี้เข้ามาสู่จิตใจ เวลาจะหลับจะนอนก็ให้ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆเสียก่อนถึงเราจะยังไม่รักไม่ชอบแต่ศาสดาองค์เอกผู้รู้แจ้งแทงทะลุผู้เลิศเลอในโลกท่าน ประเสริฐสุดท่านเป็น องค์ที่มีค่ามหัศจรรย์นำธรรมเหล่านี้มาสอนเราทำไมเราจึงจะไม่รักสิ่งอื่นใครไม่เห็นมาสอนเราแบบศาสดาสอนโลกนี่มาสอนเราเรายังรักได้เข้าใจไหมนี่ให้พยายามนำธรรมมารัก มาเข้าสู่จิตใจจะเป็นการซักฟอกจิตใจ ให้ขาวสะอาดภายในใจ ใจสะอาดดียิ่งกว่าสิ่งใด มีค่าสะอาดดียิ่งกว่าสิ่งอื่นสิ่งใดที่สะอาดสะอ้านที่ถือกันว่าเป็นของสวยของงามมีราคามากสู้จิตใจที่เกี่ยวพันกับธรรมมีความสง่างามมากนี้ไม่ได้ เห็นพากันเอาธรรมเข้าไปอบรมจิตใจนะบรรดาลูกหลาน อย่ามั่วสุมในสิ่งสกปรกโสมมมันไม่เกิดประโยชน์อะไรละสร้างตั้งแต่กองทุกข์ให้เราตลอดเวลาเวลาจะแบ่งสรรปันส่วนแยกใจเข้าสู่อรรถสู่ธรรม ก็ขอให้แยกออกไปเวลามันจะเป็นไปตามวิสัยของโลกที่มันมีกำลังรุนแรงก็ปล่อยไปถึงไม่ปล่อยมันก็ฉุดลากอยู่แล้ว เวลามี โอกาสที่พอจะเล่นลอดเข้าสู่ศีลสู่ธรรมก็นำใจนี้เข้าสู่อรรถสู่ธรรมและลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เวลาจะนอนก็ บังคับจิตแม่ไปสู่อารมณ์ที่เคยเป็นมาซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไร ให้เข้าสู่พุทโธธัมโมสังโฆ ภาวนาให้จิตใจมีความสงบร่มเย็นบ้าง จิตใจจะมีความสงบเย็น ใจเป็นของไม่ตายใจนี้ไม่เคยตายมาแต่กาลไหนๆไม่ว่าใจดวงใด ของบุคคลและสัตว์ตัวใดไม่เคยตายใจดวงนี้ แม้ได้รับความทุกข์ความลำบากทรมานแสนสาหัสเพราะกรรมชั่วของตนที่ทำแล้วกลับมาเป็นภัยต่อตน ฉุดลากลงไปถึงแดนนรก ตกนรกเสวยทุกข์ อยู่ในแดนนรกตั้งกี่กัปกี่กัลป์ทุกข์ขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุกข์ ปฏิเสธไม่ได้แต่ จะทำให้จิตฉิบหายนี่ไม่มี จิตนี้ไม่เคยฉิบหาย ตกนรกบกไหม้อยู่กี่กัปกี่กัลป์ก็ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ยอมฉิบหายคือใจดวงนี้ เมื่อเวลาตกนรกอยู่ตามกฎอนิจจังที่มีความแปรเปลี่ยน แปลงช้าเร็วกว่ากันสัตว์โลกย่อม เปลี่ยนแปลง ไปจากกฎอนิจจังไปชั่วไปดีเป็นธรรมดาเมื่อหมดกรรมอันนั้นแล้วก็เปลี่ยนเข้ามาสู่กรรมดีซึ่งตนก็เคยสร้างเอาไว้ เมื่อใจเข้ามาสู่กรรมดีแล้วก็ไปสู่สถานที่ดี คือไปมาเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นไปเป็นสวรรค์เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม เหล่านี้ใจดวงนี้ไม่เคยตายก็ไปเสวยสมบัติอันดีงามของตนเป็นลำดับลำดาจนกระทั่งถึง สร้างคุณงามความดีให้ถึงที่สุดเรียกว่าบารมีแก่กล้าสามารถเต็มที่แล้วก็ถึงแดนนิพพานได้แม้ถึงแดนนิพพานจิตก็ไม่สูญ นี่แหละตั้งแต่ตกนรกโบกใบกี่กัปกี่กัลป์จิตก็ไม่สูญทุกข์ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่สูญที่พลิกจากดีมาพลิกจากชั่วมาทางที่ดีจนกระทั่งถึงแดนสวรรค์พรหมโลกนิพพาน เป็นธรรมสูงสุด ไปถึงนิพพานแล้ว ก็ถึงธรรมที่สมบูรณ์อัศจรรย์เต็มที่แล้วก็ไม่สูญกลายเป็นธรรมธาตุขึ้นมาในจิตดวงนั้นแหละนั่นจิตธรรมธาตุนั้นไม่สูญนั่นแหละท่านเรียกจิตดวงนี้ไม่สูญไม่เคยมีสูญ แต่ได้รับความบอบช้ำเพราะการกระทบกระเทือนเรื่องจากการปฏิบัติตัวของเราผิดถูกชั่วดี กระทบกระเทือนกันไปทั้งดีทั้งชั่วทั้งสุขทั้งทุกข์สับปนกันไปตลอดมาอย่างนี้แต่เวลาเราชำระสาสางให้ดีขึ้นเป็นลำดับลำดาแล้วใจก็ดีขึ้นไป จนกระทั่งถึงพระนิพพานธรรมเหล่านี้ไม่ใช่ธรรมของคนโง่เขาเบาปัญญาหูหนวกตาบอดมาสอนโลกนะเป็นธรรมของศาสดาองค์เอกรู้โลกวิทูรู้แจ้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงแล้วจึงนำธรรมมาสอนโลกหรือไม่มีคำว่าผิดว่าพลาดให้เราทั้งหลายนำมาปฏิบัติแล้วจะเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่จิตใจของเราเอง ถึงท่านมาเป็นครูสอนเราท่านก็บำรุงรักษาท่านจนกระทั่งถึงที่สุดจุดหมายปลายทางแล้วจึงนำธรรมอันเลิศเลอนั้นมาสอนโลกทั้งหลาย เราเป็นลูกของธรรมลูกชาวพุทธก็ควรจะนำมาระลึก ใส่ใจของตนอย่าให้มีแต่อารมณ์ขุ่นมัว ถือเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ใจตลอดเวลาไม่ดีเลยต้องหาอัตถธรรมระลึกพุทโธกลบความคิดความโกรธความเครียดแค้นนั้นเสียเช่นระลึกเครียดให้ผู้ใดโกรธให้ผู้ใดเอาพุทโธครับ <coughs> พอไปสกัดลัดกั้นไม่ให้มันคิดความโกรธความโลภ แต่ผู้หนึ่งผู้ใดให้มันคิดแต่พุทโธพุทโธใจมีหน้าที่คิดอย่างเดียวเท่านั้นเมื่อพาคิดทางดีก็ดีไปเลยมันจะโกรธจะแค้นขนาดไหนบังคับไม่ให้มันคิดไปทางโกรธทางแค้นบังคับให้คิดถึงพุทโธธัมโมสังโฆซึ่งเป็นองค์เมตตาองค์ให้อภัยต่อสัตว์โลกทั่วถึงกัน จิตใจของเราก็จะสงบเย็นลงได้นะให้พา กันคิดอย่างนี้นะลูกหลานนานๆจะได้ฟังอรรถฟังธรรมทีหนึ่งทีหนึ่งนะไอ้เรื่องโลกนั้นมันอยู่ตลอดเวลาภายในหัวใจของทุกคน ไม่มีเวลาว่างเต็มไปด้วยโลกความสกปรกโสมมความวุ่นวี่วุ่นวายสายแสเต็มอยู่ในหัวใจของสัตว์โลกนั่นแหละโดยเฉพาะคือของมนุษย์ มนุษย์นี่ยุ่งมากกว่าสัตว์ทั้งหลายถ้าไม่มียาเป็นเครื่องบำบัดรักษาแล้วมันจะยุ่งจนกระทั่งวันตายแล้วพากันจมลงในนรกด้วยความวุ่นเนี่ยมันติดลงไปนะ เพราะฉะนั้น <coughs> ยิ่งให้เอา <coughs> อรรถเอาธรรมนี้เข้ามาเยียวยารักษาได้ ธรรมเป็นของเลิศของเลอกิเลสเป็นของชั่วช้าลามกเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ภายในจิตใจ ธรรมเป็นความสง่างามเป็นเหมือนกับน้ำดับไฟเป็น โอสถอันเลิศเลอให้นำเข้ามาปฏิบัติเวลาจะหลับจะนอนก็ให้พากันไหว้พระระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆเสียก่อนแล้วค่อยนอน นอนก็ให้หลับกับคำว่าพุทโธพุทโธนี่จะเป็นมงคลแก่เราที่นอนหลับลงไปด้วยความมีธรรมในใจ พากันจดจำนะลูกๆหลานๆหลวงตาก็แก่มากแล้วเวลานี้อายุกำลัง95ย่างเข้ามาได้4 เดือน 5 เดือน ได้อุตส่าห์พยายามปฏิบัติตนตั้งแต่วันบวชมาตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2477 นั่น จนกระทั่งถึงบัดนี้เป็นเวลา 73 74 ปีนี่แล้วสร้างแต่ความดีงามมาตั้งแต่วันบวชชีวิตจิตใจเป็นเรื่องของพระทั้งมวล เรื่องกิริยาอาการความเคลื่อนไหวของโลกสงสารที่เคยเป็นมาแต่ก่อนที่ยังไม่ได้บวชปัดออกบทโดยสิ้นเชิงเหลือแต่กิริยาอาการภายนอกภายในซึ่งเป็นอรรถเป็นธรรมประจำนักบวชเท่านั้นปฏิบัติกินอยู่ปูไว้ฝากเป็นฝากตายกับอรรถกับธรรมกับความเป็นพระเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้จนกระทั่งถึงบัดนี้แล้วก็เป็นเวลาได้73 74 ปีนี้แล้ว ได้ทำมาเป็นที่พอใจ มาสั่งสอนบรรดาลูกหลานทั้งหลายขอให้นำไปปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมไม่ปรากฏได้รับความเดือดร้อน ในแง่ใดแง่หนึ่งแม้เม็ดหินเม็ดทรายไม่มี มีแต่ความเป็นมงคลมงคลแก่ตัวของเราเองแล้วปฏิบัติได้มากน้อยเพียงไรความสุขความเจริญความเย็นอกเย็นใจนี้จะประกาศขึ้นมาภายในจิตใจของผู้บำเพ็ญความดีนั่นแหละให้พากันตั้งอกตั้งใจเมื่อ ความดีเต็มที่แล้วความหลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงก็ไม่มีแล้วก็จะปรากฏขึ้นภายในใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนเช่นเดียวกัน นี่คือการประกอบความดี